สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องกฎแห่งกรรม ตอนธรรมชำระความโกรธ ของพระราชสุทธิยานมงคล หรือหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโมแห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเนื้อหาใจความนั้นก็มีดังนี้ครับ กระผมนายพร นางดอกแก้ว นางสาวอารีรัตน์ เชื้อบุญเกิด กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสุทธิยานมงคล หรือหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม ที่มีเมตตาต่อครอบครัวของกระผม ซึ่งตอนนั้นถ้ากระผมไม่ได้พบหลวงพ่อ กระผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ชีวิตของกระผมอนาคตของลูกและภรรยาจะตกอยู่ในสภาพเช่นไร พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้สติให้ปัญญา ให้รู้จักกำหนด และให้แสงสว่างต่อครอบครัวของกระผม เสมือนหลวงพ่อให้ชีวิตใหม่ต่อกระผม และดึงกระผมขึ้นมาจากนรกแท้ๆ บุญคุณของท่านมากด้วยความเมตตาต่อลูกศิษย์ทุกคน ไม่ว่าจะยากดีมีจน ท่านให้ความเมตตาเสมอกัน ท่านต้อนรับญาติโยมแทบไม่มีเวลาพัก แต่หลวงพ่อก็ไม่เคยบ่น ท่านไม่ยอมเสียเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกนาทีของท่านมีค่ามากจริงๆ กระผมดีใจที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่าน กระผมจะขอจดจำในความเมตตาของหลวงพ่อจรัญ ไม่มีวันลืม และกระผมขอประวารณากับหลวงพ่อว่า กระผมจะช่วยงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกอย่าง และร่วมพัฒนาศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวรุวันตามเจตนาของท่าน ที่สร้างศูนย์เวรุวันเพื่อพัฒนาจิตใจ สร้างคนให้มีคุณภาพ ปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเยาวชนและลูกหลานชาวอีสาน ให้เป็นเด็กดีมีธรรมะ มีปัญญา มีสติ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเป็นกำลังปัญญาเพื่อพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้าด้วยปัญญาต่อไป กระผมขอกราบอนุโมทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ที่มีเมตตาต่อลูกหลานและลูกศิษย์ของหลวงพ่อทุกคน กระผมขอเล่าเรื่องทั้งหมด ก่อนที่กระผมจะได้พบกับหลวงพ่อ กระผมมีลูกสองคน คนโตเป็นลูกสาว ชื่อนางสาวอารีรัตน์ คนที่สองเป็นชาย ชื่อนายฉัตรชัย เชื้อบุญเกิด ครอบครัวของกระผมอยู่กันอย่างมีความสุขและอบอุ่นเรื่อยมา ลูกชายของผมเรียนหนังสืออยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น เช้าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ลูกชายของผมก็มาไหว้พ่อแม่ตามปกติอย่างที่เคยทำ แต่ครั้งนี้แปลกกว่าทุกครั้ง ลูกไหว้แล้วไหว้อีก พ่อครับ แม่ครับ ผมไปก่อนนะครับ ผมมองดูลูกชายด้วยความรักและเมตตา ฉัตรชัยเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน แกช่วยงานทุกอย่างที่พ่อและแม่มอบหมายให้ทำ เป็นที่รักของเพื่อนบ้านและเพื่อนทุกคน เป็นนักกีฬาของจังหวัดขอนแก่น เคยได้รับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในการแข่งขันจักรยานที่จังหวัดขอนแก่น ได้รับเหรียญเงินจากการแข่งขันจักรยานเสือหมอบที่จังหวัดมหาสารคาม และเป็นนักดนตรีของโรงเรียน ผมมองดูลูกชายขับขี่รถออกจากบ้านจนลับสายตา ซึ่งผมไม่เคยมองแกในลักษณะแบบนี้มาก่อนเลย ผมยังนึกชมลูกชายในใจว่าฉัตรชัยของพ่อน่ารักมาก หลังจากลูกชายไปโรงเรียนแล้ว ผมทำงาน หงุดหงิดใจอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายสองโมง มีเพื่อนลูกชายมาบอกว่า พ่อครับ พ่อรีบไปโรงเรียนด่วน ฉัตรชัยตกอาคารโรงเรียนครับ ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกเลย ผมรีบไปโรงเรียนทันที พอไปถึงครึ่งทาง รถของโรงเรียนก็ได้นำลูกชายของผมส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ผมก็ขับรถตามไปติดๆ คณะครูได้นำลูกชายผมลงจากรถ ผมเห็นลูกชายนอนดิ้นด้วยความเจ็บปวด ผมรีบเข้าไปหาลูกชายทันที ฉัตรชัย พ่อมาแล้วทำใจดีๆนะลูก แกลืมตาดูผมด้วยสายตาที่เศร้ามาก ผมเห็นสายตาของลูกแล้ว ผมสงสารลูกชายเหลือเกิน ลูกคงเจ็บปวดมาก แกนอนดิ้นด้วยความเจ็บปวด จนแกหมดแรง หมดความรู้สึก นอนแน่นิ่งอยู่ที่รถพยาบาล คุณหมอก็พยายามช่วยกันเต็มที่ และไม่นานนัก คุณหมอก็มาบอกว่า พี่ครับ ผมเสียใจด้วย ลูกชายพี่เสียแล้ว ตอนนี้ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ พี่รับลูกชายพี่กลับไปเลยมาครับ คุณหมอครับ คุณหมอช่วยลูกผมด้วยครับ ขอให้คุณหมอช่วยแก แม้นาทีสุดท้าย สงสารผมด้วยครับ คุณหมอเลยบอกผมว่า พี่ต้องทำใจนะ ผมหัวใจแทบหยุดเต้นเลยครับ ภรรยาผมแกร้องไห้สุดเสียงด้วยความเสียใจ ที่ยังช่วยอะไรลูกไม่ได้ หลังจากนั้นคุณหมอก็พาร่างลูกชายผม เข้ารักษาตัวที่ห้องฉุกเฉิน ผมภรรยาลูกสาวและญาติญาติ ได้เฝ้ารอดูอาการของลูกชายอยู่ตลอดเวลา ผมถามถึงต้นสายปลายเหตุที่ทำให้ลูกชายผม ตกอาคารเรียนครั้งนี้ เพื่อนของลูกชายก็เล่าว่า พ่อครับ ฉัตรชัยถูกกลุ่มนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน พาพวกบุกขึ้นตีถึงห้องเรียนครับ โดยความรักเพื่อนฉัตรชัยให้เพื่อนนักเรียนด้วยกันหนีออกทางหน้าต่างก่อน แล้วกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุก็บุกขึ้นมาถึงห้องเรียน โดยความกลัวและตกใจ เพราะเขามีทั้งไม้และเหล็กแหลม ฉัตรชัยจึงตัดสินใจกระโดดลงทางหน้าต่างของอาคารเรียนครับ แต่ฉัตรชัยกระโดดพลาดครับพ่อ ผมฟังเพื่อนลูกชายเล่าผมหันไปมองภรรยา แกนั่งน้ำตาไหล ผมเห็นแล้วทรมานหัวใจจริงๆเพื่อนลูกเล่าต่อไปว่า ฉัตรชัยกระโดดพลาดไปถูกกระเบื้องทะลุร่างของฉัตรชัย ตกลงไปหัวฟาดกับคานเหล็ก ร่างตกลงสู่พื้น ของอาคารเรียน ฉัตรชัยชักตาค้าง แทนที่พวกกลุ่มนักเรียนอันธพาลจะสำนึกในความผิด กลับวิ่งมาเตะอีก เพื่อนลูกชายพูดจบ ผมเข้าไปกอดภรรยาไว้แน่น บอกภรรยาว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วง พวกมันทุกคนทำกับลูกเราไว้ พวกมันทุกคนจะได้รับกรรมเหมือนกับลูกเราอย่างสาสม ผมพูดแล้วผมเดินไปดูลูกชาย ซึ่งนอนแน่นิ่ง ไม่ได้รู้สึกตัวเลย ผมนึกในใจว่าผมไม่เคยทำความเดือดร้อนให้กับใครเลยแต่ทำไมครอบครัวของผม ถึงได้มาเจอเคราะห์กรรมขนาดนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณหมอได้มาบอกว่าต้องการเลือดเพื่อทำการผ่าตัด กับผมดีใจมาก โอกาสของลูกมีแล้ว ผมรับปากคุณหมอทันที ผมเดินทางเข้ากรมทหารทันที เพื่อขอความเมตตาจากท่านผู้การ ท่านมีเมตตาต่อครอบครัวผมมากจริงๆ เพื่อนทหารร่วมบริจาคเลือดจำนวน ยี่สิบสอง ท่าน บุญคุณของท่านผู้การและเพื่อนทหารทุกคน ผมจะขอจดจำไว้ไม่มีวันลืม หลังจากนั้นผมก็ได้ไปบนเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ขอให้ท่านคุ้มครองชีวิตลูกชาย มาให้พ้นจากความตายครั้งนี้ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายที่ และมีคุณพี่ศิระประภา สิทธิเกศร มาบอกว่า ทำไมไม่ไปนั่งกรรมฐานที่วัดอัมพวัน สิงห์บุรี และขอให้หลวงพ่อจรัญท่านแผ่เมตตาให้กับลูกชาย คุณพี่ศิลปภาท่านก็พูดถึงบารมีของหลวงพ่อจรัญว่า หลวงพ่อท่านมีเมตตาต่อผู้มีทุกข์ และรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ผมได้ฟังแล้วรู้สึกศรัทธาหลวงพ่อจรัญมาก ทั้งๆที่ผมไม่เคยเห็นหลวงพ่อจรัญมาก่อนเลย ผมได้ปรึกษาภรรยาและพี่น้องของภรรยา ก็พร้อมใจกันทุกคนที่จะไปนั่งกรรมฐานที่วัดอัมพวัน เพื่อให้ผลบุญที่นั่งกรรมฐานช่วยให้ลูกชายพ้นจากความตาย ภรรยาผมไปนั่งกรรมฐานได้มีโอกาสเขียนชื่อลูกชาย ฝากให้หลวงพ่อท่านแผ่เมตตาให้ หลวงพ่อท่านก็เมตตารับจะแผ่เมตตาให้ วันต่อมา หลวงพ่อท่านให้โยมลงมาบอกว่า ลูกชายโยมไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านบอกว่าลูกชายผมหันหลังให้ นั่งน้ำตาไหล ซึ่งตอนนั้นภรรยาผมแกเริ่มทำใจได้ เพราะจากการนั่งกรรมฐานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ท่านเมตตาสั่งสอนญาติโยมให้มีสติให้รู้จักกำหนด ให้รู้จักตัวเอง ภรรยาผมนั่งกรรมฐานได้สามวัน ลูกชายของผมก็เสียชีวิต ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ภรรยาผมก็ลาศีลเดินทางกลับขอนแก่นด้วยอาการโศกเศร้า เป็นธรรมดาของคนต้องสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักไป แต่เธอมีสติดีมากไม่เหมือนกับตอนที่จะไปกรรมฐานครั้งแรกเธอช็อก จนผมของเธอขาวแทบทุกเส้น เห็นแล้วสงสารเธอมาก ผิดกับผม ผมเริ่มคิดอาฆาตคนที่ทำให้ลูกชายตาย ความรู้สึกของผมตอนนั้นคิดถึงคำพูดของพ่อเด็ก ที่มาทำให้ผมต้องสูญเสีย ลูกชายอันเป็นที่รักไป เขาว่า ลูกเขาไม่ได้ทำมันโดดไปตายเอง คำพูดนี้ มันก้องอยู่ในสมองผมทุกเวลา ทำไมเขาถึงขาดความรับผิดชอบ ผมได้จัดงานศพลูกชายผ่านไปด้วยความเศร้า แต่ในใจมันมีแต่ไฟแค้นคิดว่า จะทำอย่างไรมันถึงจะสาสมใจ ที่เขาทำให้ลูกผมตาย ช่วงนั้นผมไม่ค่อยเข้าบ้านผมไปหาเพื่อนรัก ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ปรึกษาความในใจให้เพื่อนฟัง เพื่อนผมคนที่พูดถึงคือคุณโพชัยคำพงศ์ เจ้าของกิจการ ผู้จัดการบริษัทเทพโพเดินรถจำกัด อีกคนคือนายเท่าเจ้าของน้ำดื่ม อยู่ที่ชายแดนบุรีรัมย์ ทุกคนมีความเห็นว่ามันฆ่าลูกเรา พวกเราก็จะไปฆ่าพวกมันทุกคนที่ขวางหน้า ผมเลยพูดกับเพื่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ขอให้เพื่อนทั้งสองอย่าเอาอนาคตของเพื่อนและครอบครัว ของพวกนายทุกคนมาลำบากกับเราเลย คุณโพชัยก็พูดขึ้นว่า นายพูดอย่างนี้ได้อย่างไร ลูกนายก็เหมือนลูกเราขอให้นายสบายใจได้ ทุกอย่างเราเตรียมไว้หมดแล้ว ผมก็กลับบ้านด้วยความสับสนใจ ผมมาถึงบ้านก็เห็นภรรยานั่งหน้าเศร้า ถามว่า พ่อไปไหนมา ผมก็ตอบว่า พ่อไปหาเพื่อนมา และพูดกับภรรยาว่าแม่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ขอให้แม่ขายบ้านหลังนี้พาลูกสาวของเราไปอยู่กับพ่อแม่เถอะนะไม่ต้องห่วงพี่ ถ้าไม่ตายเราคงได้เจอกันอีก ภรรยาผมร้องไห้ภรรยาผมพูดว่า พ่อไปฆ่าเขาแล้วพ่อจะเอาฉันกับลูกไปไว้ที่ไหน พ่อทำใจให้สงบลงบ้างลูกเราเขาหมดกรรมของเขาแล้ว พ่ออย่าไปทำกรรมเพิ่มให้ลูกเราอีกเลยนะพ่อ เธอเข้ามากอดผมร้องไห้ พ่อหาโอกาสไปกราบหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันที่สิงห์บุรีและนั่งกรรมฐาน แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ลูกเราจะได้ทำให้จิตใจของพ่อดีขึ้น ใจจะได้เย็นลง พ่อฉันขอร้อง พ่ออย่าไปทำร้ายเขาเลยนะ ภรรยาผมเดินไปหยิบธูปมาจุดบอกผมว่า พ่อสาบานกับฉันนะ ว่าพ่อจะไม่ไปทำร้ายเขา ฉันรู้ว่าพ่อกับเพื่อนคิดจะทำอะไร ผมเลยบอกภรรยาว่าแม่ พ่อจะไปนั่งกรรมฐานให้ลูกแม่จะได้สบายใจ เธอดีใจมาก ขอเวลาพ่อสักสองสามวันนะ หลังจากนั้นผมก็นัดกับเพื่อนทั้งหมดว่าเพื่อน เราจะไปนั่งกรรมฐานที่วัดอัมพวันกัน เพื่อนทุกคนรู้ใจผม คุณโพชัยเลยพูดขึ้นว่า ทุกอย่างเราพร้อมถ้ามันจะตายก็ขอให้มันตายด้วยกัน เมื่อทุกอย่างเป็นไปแบบนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรต้องคิดต่อไป ผมเลยบอกเพื่อนว่าทุกอย่างไปวางแผนต่อที่วัดอัมพวัน ผมได้บอกภรรยาและลูก คิดอยู่ในใจว่าเราไปครั้งนี้อาจจะไม่ได้กลับมาหาลูก และภรรยาอีก คิดแล้วน้ำตาไม่รู้มาจากไหนมันไหลตลอดทาง ผมและเพื่อนเดินทางไปถึงวัดอัมพวันเป็นเวลาบ่ายสามโมง ก็นำรถไปจอดข้างโรงครัว ผมเห็นผู้คนมากเหลือเกิน เขามาทำอะไรกัน เจ้าหน้าที่ของวัดได้เชื้อเชิญ ทานข้าวก่อนนะคะ คุณมานั่งกรรมฐานหรือคะ ผมกับเพื่อนมองหน้ากัน ผมยังพูดชมกับเพื่อนว่า คุณผู้หญิง พูดจาไพเราะจังเลย สมแล้ว ที่ได้มาช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ หลังจากทานข้าวแล้ว เจ้าหน้าที่ก็บอกให้ไปลงทะเบียน ผมลงทะเบียนไว้เจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ก็จัดหาชุดขาว หาที่พักให้อย่างดี และบอกว่า ให้มาพร้อมกันที่อุโบสถ ซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่าพระนรินทร์เป็นผู้ให้ศีล แก่ผู้ปฏิบัติธรรม สอนวิธีการเดิน การนั่ง การกำหนดลมหายใจเข้าออก พองหนอยุบหนอ ผมบอกตามตรงว่าไม่เข้าใจเลย เพราะจิตใจของผมสับสน หลวงพี่นรินทร์ท่านตำหนิเอาหลายครั้ง หลังจากนั้นผมและคณะวางแผนก่อกรรมก็มานั่งกรรมฐาน ที่ศาลาเสด็จพ่อรอห้า หรือศาลากรอนศรีทิพา โดยการสอนของแม่ชีสูง้อ ที่สอนอย่างเข้มงวด ว่างจากการนั่งกรรมฐาน พวกผมสามคนก็มานั่งวางแผนที่ศาลาริมน้ำเจ้าพระยา เรื่องทุกอย่างวางแผนว่า ออกจากวัดเมื่อไร ลงมือล้างแค้นทันที ผมเลยพูดกับเพื่อนว่าพวกเราคงนั่งไปถึงเจ็ดวันแน่ ทุกๆคนเขานั่งกรรมฐานด้วยใจอันบริสุทธิ์ นั่งกรรมฐานเอาบุญใส่ตัว แต่พวกเรากลับนั่งกรรมฐานเอาบาปเข้าตัวแท้ๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านเมตตา ข้าวน้ำอาหารที่พักอย่างดี คิดแล้วมันน่าละอายใจจริงๆ กระผมไม่เคยเห็นหลวงพ่อจรัญเลย คิดอยากจะพบท่าน ก็พอดีแม่ชีสูง้อบอกว่า หลวงพ่อจรัญจะมาให้กรรมฐาน และเทศโปรดญาติโยม ผมและเพื่อนดีใจที่จะได้พบหลวงพ่อก่อนกลับ วันนั้นศาลาแน่นด้วยผู้คนที่มีจิตอันบริสุทธิ์ ยกเว้น เราสามคน คือพวกกับผมอยู่ด้านหลังของศาลา หลวงพ่อท่านเดินมาจะขึ้นศาลา ญาติโยมก็นั่งกันเป็นแถว ก้มลงกราบ หลวงพ่อด้วยศรัทธา ผมเห็นแล้วก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อมาก หลวงพ่อขึ้นมาบนศาลาแล้ว แม่ชีสูง้อ ก็พาคณะกรรมฐานกราบพระ และขอกรรมฐานจากหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อท่านเทศน์ ผมก็ตั้งใจฟัง ศาลาแน่นมาก แต่ไม่มีเสียงคุยกันเลย สายตาทุกดวงมองไปที่หลวงพ่อที่กำลังเทศน์ ตอนหนึ่ง หลวงพ่อท่านเทศน์ว่า บางคนมานั่งกรรมฐาน แต่ไม่มีศรัทธามา แต่กลับมาวางแผนฆ่าคน หลวงพ่อท่านได้ชี้มือมาทางผมอีก ผมถึงกับสะดุ้ง ผมและเพื่อนมองหน้ากัน ผมคิดอยู่ในใจว่า หลวงพ่อท่านทราบเรื่องนี้ได้อย่างไร เพราะนอกจากเพื่อนสองคนแล้ว ไม่มีใครทราบเรื่องนี้อีกเลย ผมก้มลงกราบสามครั้ง ลุกออกจากศาลา เพื่อจะเดินกลับที่พักด้วยความแปลกใจ เพื่อนผมก็เดินมาติดๆถึงที่พักผมก็พูดกับเพื่อนว่า ทำไมหลวงพ่อท่านทราบเรื่องนี้ มีใครไปพูดอะไรหรือเปล่า เพื่อนทุกคนก็ส่ายหน้า ผมนึกถึงคำพูดของคุณพี่ศิละประภา ว่า หลวงพ่อจรัญท่านรู้วาระจิตของคนด้วย การกำหนดเห็นหนอผมบอกเพื่อนว่า ผมจะไปฟังเทศน์หลวงพ่อต่อ ผมได้กลับมานั่งฟังเทศน์ของหลวงพ่ออย่างตั้งใจ ท่านมองมาทางผมเหมือนท่านจะมองหาอะไรในตัวผมสักอย่าง แล้วท่านก็เทศน์ว่า โยม เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร สายตาของโยมมีแสงความอาฆาตเสมือนอสุรกาย ผมไม่กล้ามองไปทางหลวงพ่อเลย ท่านทราบความในใจของกระผมจริงๆ หลวงพ่อท่านก็เทศต่อไปว่า ลูกเราก็ตายไปแล้ว เขาพ้นจากทุกข์แล้ว โยมจะไปสร้างกรรมต่อไปอีกทำไม ผลกรรมที่โยมก่อขึ้น มันก็จะตกไปถึงลูกของโยมเอง ไม่มีวันจบวันสิ้น ขอให้โยมตั้งใจเจริญภาวนานั่งกรรมฐาน แผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ของลูกโยม ผลการเจริญกรรมฐานจะทำให้ลูกชายโยมพ้นจากทุกข์ ผมนั่งฟังหลวงพ่อเทศน์น้ำตาไหลตลอดเวลา ผมศรัทธาหลวงพ่อจรัญมาก ผมหายสงสัย ที่ทำไมผู้คนถึงได้ไปวัดอัมพวันมากมายถึงขนาดนี้ เพราะหลวงพ่อท่านมีเมตตาให้สติให้ปัญญา ให้รู้จักตนเอง คำเทศสั่งสอน โยมว่า มานั่งกรรมฐานทั้งทีเอาดีไม่ได้ คำสอนของหลวงพ่อมีความหมายมากจริงๆ ผมฟังเทศหลวงพ่อจบผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอใช้เวลาที่เหลือตั้งใจปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ให้ดีที่สุดครับ หลวงพ่อให้ความเป็นคนต่อพวกกระผมสามคน เพื่อนของกระผมสองคนก็เลื่อมใสหลวงพ่อมาก เขามาช่วยงานหลวงพ่ออยู่บ่อยครั้งครับ สำหรับกฎแห่งกรรมตอนธรรมชำระความโกรธก็ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติเล่มสิบห้า ผลบุญกุศลใดที่บังเกิด ขอจงถึงแก่ผู้เป็นเจ้าของเรื่องนี้ ด้วยเทอญ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ